เมื่อเชื้อ HIV เจาะเข้าไปในเซลล์ ซี ดี โฟร์ จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงภายในเซลล์ที่ติดเชื้อ แล้วในที่สุดจะมีชิ้นส่วนที่เกิดจากเชื้อ HIV ไปปรากฏอยู่บนพื้นผิวเซลล์ติดเชื้อ และทำให้เซลล์ทีพิฆาต รู้ว่าเซลล์นี้ติดเชื้อแล้ว จึงเริ่มทำการกำจัด โดยเกาะติดแล้วปล่อยสารเข้าสลายเซลล์ติดเชื้อนั้น ในกรณีที่เซลล์ทีพิฆาตกำจัดเซลล์ติดเชื้อไม่ทัน เชื้อ HIV จะปะทุออกจากเซลล์ติดเชื้อ แล้วแพร่กระจายออกไป ทำให้เซลล์ติดเชื้อเพิ่มจำนวนขึ้นอย่างมากมาย ถึงแม้ในที่สุดเซลล์ติดเชื้อเดิมจะถูกกำจัดไปก็ตาม คณะนักวิจัยได้พัฒนาสารสกัด APCOcap ที่กระตุ้น ซี ดี โฟร์ ได้ด้วยประสิทธิภาพสูง คือสามารถกระตุ้นเม็ดเลือดขาว ที เอช สิบเจ็ด หลายเท่า กระตุ้น ที เอช หนึ่ง ที เอช เก้า อย่างละสองเท่า ดังภาพที่เห็นนะครับ ใน สิบห้า วันของการใช้ สี่ แคปซูลต่อวัน ที เอช หนึ่ง เพิ่มขึ้น สอง เท่า ที เอช เก้า เพิ่มขึ้น สอง เท่า และ ที เอช สิบเจ็ด เพิ่มขึ้น ห้า เท่า ที เอช หนึ่ง ที เอช เก้า และ ที เอช สิบเจ็ด ที่เพิ่มขึ้น ต่างไปเพิ่มประสิทธิภาพของเซลล์ T พิฆาตในการกำจัดเซลล์ที่ติดเชื้อ HIV อานุภาพในการกำจัดเชื้อ HIV จึงเพิ่มขึ้นหลายเท่า ทำให้สามารถกำจัดเซลล์ติดเชื้อให้สลายไปได้ทันก่อนที่เชื้อไวรัสจะปะทุออก การกำจัดเซลล์ติดเชื้อจึงเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และลดจำนวนเซลล์ติดเชื้อลงได้อย่างรวดเร็ว เรามาชมวิธีการที่เซลล์ T พิฆาตกำจัดเซลล์ติดเชื้ออีกครั้งนะครับ ในภาพนี้เราจะเห็นว่ามีเซลล์ T พิฆาตอยู่เซลล์หนึ่ง เมื่อมันสัมผัสกับเซลล์ที่ติดเชื้อไวรัส มันจำได้จากการที่สัมผัสว่าเซลล์นั้นติดเชื้อไวรัส จึงมีการเรียกพรรคพวกมันขึ้นมาโดยการส่งสารออกไป แล้วตัวมันเองก็เจาะรูเข้าไปในเซลล์ติดเชื้อไวรัสนั้น พอโฟรินที่ใช้เจาะรูขณะนี้เจาะรูสำเร็จแล้ว เซลล์ทีพิฆาต ก็ พ่นสารหรือปล่อยสารแกรนไซม์ ซึ่งเป็นเอนไซม์ที่ย่อย เซลล์ติดเชื้อไวรัส จนกระทั่งแตกสลายออกไป
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยความเข้าใจคนก็ยังมีเข้าใจผิดกันเยอะนะคะ
ครับ
คิดว่าเอดส์คือโรคที่จะทำให้คนตาย
ครับ
แต่จริงๆเอดส์เนี่ยมันก็คือเรื่องของภูมิคุ้มกันในร่างกายบกพร่อง
ใช่ครับ ครับ
ที่ทำให้โรคอื่นๆที่จ้องอยากจะเล่นงานเราเข้ามาได้ง่าย
ใช่ครับ
นะ
เชื้อเอดส์คือเชื้อ เอช ไอ วี มันไม่ได้ทำให้เราตายเลย
อ่า
นะครับเพียงแต่ว่ามันทำลายเซลล์ภูมิคุ้มกันในร่างกายของเรา จนอย่างที่อาจารย์บอก เชื้ออื่นมันทำให้เราตายมากกว่า
ทีนี้เมื่อเราดู วี ที อาร์ เมื่อกี้
อือฮึ
นะฮะ เราก็จะเห็นว่าคุณภาพชีวิตของคนทั้งหลายดีขึ้น
ใช่ครับ
แล้วหลายคนที่เข้ามาสู่โครงการของอาจารย์เนี่ยก็เรียกว่ามาในจุดที่แทบจะสิ้นหวังใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
เข้ามาแบบเหมือนหมอกำหนดวันแล้วใช่ไหม
ก็คือคือเขาไม่ได้มา ก็ญาติก็มา
<laughs>
<laughs> ก็ไปก็อย่างที่รายหนึ่งซึ่ง เราจำได้แม่นยำ อยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่ภาคตะวันออกนะครับ ตะวันออกเฉียงเหนือ ก็มีเม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันเนี่ยเหลือน้อยมากเหลือประมาณเก้าเซลล์
อือฮึ
ซึ่งปกติควรจะอยู่ที่ห้าร้อย หกร้อยนะครับ
ว้าว
นะฮะก็คือพร้อมจะเสียชีวิตทุกเมื่อหมอก็บอกว่าให้เตรียมตัว
อ่าอ่า
ปัจจุบันนี้ก็สุขภาพแข็งแรง
ซึ่งตรงนี้เป็นผล
ครับ ครับ
ที่เห็นได้อย่างชัดเจน
เห็นชัดเจนครับ ก่อนที่เราจะไป แนะนำให้คนใช้เราต้องมั่นใจก่อน
อืม
นะครับ แน่นอนว่าเราต้องมีการทำการทดสอบในเชิงการแพทย์ ก็เราก็ทำการทดสอบที่โรงพยาบาลแม่ออนนะครับ ยี่สิบเก้า รายเนี่ยเราก็พบว่า ซี ดี โฟร์ เขาเพิ่ม ภูมิคุ้มกันก็เพิ่มทุกคนนะครับ
ค่ะ
ชัดเจน ต่อมาเราก็มีโครงการคู่ขนานที่แม่ที่ดอยสะเก็ดนะครับ แล้วก็ที่สารภีอีก ยี่สิบสอง คน คนเหล่านี้ก็ใช้ผลิตภัณฑ์โดยการมีนักวิทยาศาสตร์ของเราติดตาม ผลยิ่งดีใหญ่นะครับ
อืม
ผลก็ยิ่งใหญ่เพราะว่า ซี ดี โฟร์ เพิ่มขึ้น แล้วเมื่อกี้เราบอกว่าโรคติดเชื้อฉวยโอกาส อย่างเช่นคนเป็น ที บี ซึ่งมักจะเป็นโรคอันดับหนึ่งที่ทำให้เสียชีวิตนะครับนะครับเขาแข็งแรงขึ้นมาชัดเจนนะครับ
วัณโรค อืม
ก็ไปลากสายยางไป รดน้ำสี่ไร่ นะ โดยที่ว่าก่อนหน้านั้นก็คือต้องนอนแองแมงเท่านั้นเองปัจจุบันนี้ก็แข็งแรงนะครับ
อืม ค่ะ
นะครับ อันนี้ก็เป็นที่ดอยสะเก็ดแล้วก็ที่สารพีนะครับ แล้วต่อมาจากความมั่นใจตรงนั้น เราก็เริ่มไปคิดว่าเราคงจะมีโครงการ ซี เอส อาร์ เราก็ไปที่บ้านแกด้าที่ลพบุรีนะครับ ซึ่งตรงนั้นก็มีเด็กอยู่ เจ็ดสิบ ราย ซึ่งเป็นเป็นมีชาวเยอรมันมาช่วยอุปถัมภ์ไว้ เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่นี่ไม่ไม่ได้ดูแลแล้วนะครับ ก็ เราเข้าไปตรงนั้นเราก็ไปถามว่ามีเด็กคนไหนบ้างที่เราต้องการให้ที่จะต้องการความช่วยเหลือ ทุกคนแข็งแรงแล้วก็ ซี ดี โฟร์ ก็เพิ่ม
ค่ะ
เพิ่มสูงมากนะครับเพิ่ม
ค่ะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกรายนะครับ แต่ที่สูงมากก็เพราะว่ารายคนเหล่านี้ก็อยู่ในการดูแลของของผู้บริหารของบ้านแกได้อย่างดี รวมทั้งรายหนึ่งซึ่งเป็นมะเร็งอาจารย์เป็นเอดส์แล้วเป็นมะเร็ง แล้วมะเร็งตับด้วยนะอาจารย์
อืม
ควรจะเสียชีวิตใน สองสาม เดือน ปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่ครับ ปีที่สี่แล้วครับ
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เรามั่นใจมากๆเลย แต่จากความมั่นใจตรงนั้นเองเด็กคนอื่นๆอีก ห้าสิบสาม ราย ก็จองงอแงสิ
อืม
เห็นเพื่อนหน้าตาสดใสยิ้มแย้มแจ่มใสเนี่ยนะ ผิวสวยหน้าใสด้วย แล้วแข็งแรงกินได้นอนหลับ ก็ขอใช้บ้าง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรากลับไปอีกครั้งหนึ่งแล้วให้เด็กทั้ง เจ็ดสิบ รายเนี่ยได้ใช้ของเรา แล้วเราก็สัญญากับเขาเลยฮะ เราจะให้เด็กทุกคน หนูๆทั้งหลายแหล่เนี่ยจะโตขึ้นมีคุณภาพชีวิตปกติเหมือนกับพี่ๆเพื่อนๆทั้งหลายแหล่ที่นั่งอยู่ตรงนี้
ตกลงแปลว่าตอนนี้อาจารย์ดูแลทั้งเจ็ดสิบคนเลย
ทั้ง เจ็ดสิบ คนครับ รวมทั้งก่อนหน้านี้อีก ห้าสิบสอง คน เพราะฉะนั้นขณะนี้เราดูแลอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง คน แล้วเราก็สัญญาว่าเราจะให้เขาได้มีโอกาสใช้ตลอดชีวิตครับ
เด็กพวกนี้เขาพร้อมเปิดเผยตัวตนไหม
เขาพร้อมฮะ แต่ว่าเราจะไม่เปิดเผยก็ดีกว่า
ไม่ใช่คือคือไม่ได้อยากให้เขาเอาออกทีวีเพียงแต่ว่า
ครับ
เห็นอาจารย์เคยจัดงานรวมพลคนเคยปวดเข่า
ครับ
ก็อยากจะให้อาจารย์ให้เขาได้ฉลองได้ไหมจัดงานให้เขาเจ็ดสิบคน ถึงการฉลองคุณภาพชีวิต
อืมอาจารย์เป็นความคิดที่ดีนะครับ
นะฮะ ก็คือขอร่วมฉลองการยืดเวลาแห่งคุณภาพชีวิต
ครับเป็นความคิดที่ดี
สโลแกนของอาจารย์นั่นแหละที่ว่ามันมาเปลี่ยนชีวิตมาเพิ่ม
ครับ ครับครับ
เวลาอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
เพราะจริงๆแล้วหนึ่งพวกเขาเนี่ยคุณภาพชีวิตดีขึ้น
ครับ ครับ
สองเวลาในชีวิตของเขา
ครับ
มากขึ้น
ควรจะถึงเวลาแล้วครับ เพราะเราก็ดูแลต่อเนื่องมา สาม ปีแล้วนะครับอาจจะครบ
อ่า
สาม ปีก็เป็นโอกาสที่ดีความคิดที่ดีมากๆครับอาจารย์ครับ
อ่า ฉลองครบรอบสามปีนะคะ
คนที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี ปัจจุบันนี้สาธารณสุขก็บอกว่าให้ใช้ยาต้านฟรี นะฮะ เป็นนโยบาย เพราะว่ามันจะเสียค่าใช้จ่ายในการดูแลเขาน้อยกว่าเมื่อเขาเป็น full blown AIDS กลายเป็นติดเชื้อ
อืม
เอช ไอ วี เต็มที่แล้ว
อ่า
เราก็ต้องพยายามทำตามนโยบายของเขาเนี่ยนะครับ
ก็ฟรีเหมือนกัน
ก็ นะ
<laughs> อ่ะก็นโยบายก็ฟรีไม่ใช่เหรอ
ของเราฟรี หนึ่งร้อยยี่สิบสอง คน
อ่านั่นคือหมายความว่าคนคนกลุ่มนั้นอ่า
ครับ คนกลุ่มนั้นนะครับ ขณะนี้เรามีผู้ที่เราติดตามแล้วก็คุยกันอยู่ หกสิบ รายตั้งแต่ สองสาม ปีที่แล้ว ใน หกสิบ รายเนี่ยมี ซี ดี โฟร์ เพิ่มขึ้นเกินกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ รายนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วมี สาม รายที่ ซี ดี โฟร์ เพิ่มเร็วมากเป็นพันพันเปอร์เซ็นต์ อาจารย์ดูดูดูภาพตรงนี้นะครับ รายที่หนึ่งเนี่ยฮะจากที่เขามี เซลล์อยู่แค่ สิบสาม เซลล์นะครับ
กลายเป็น สองพัน กว่า
กลายเป็นในหก สองพัน กว่าใน สาม เดือนนะครับ แล้วก็ สี่พัน กว่านะเพิ่มขึ้น สี่พัน กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะใน หก เดือน รายที่สองเนี่ย
มีแค่เก้าเอง
มีแค่ เก้า ครับรายนี้นี่ครับที่ผมบอกว่ากำลังจะเสียชีวิตนะฮะปัจจุบันสุขภาพ
อืม มีห้าพันกว่าแล้ว
เป็น ห้าพัน กว่า ห้าพัน ห้าพัน กว่าเปอร์เซ็นต์
อ่า
คือจริงๆมีแค่ ห้าร้อยห้า
อ่า
แต่เพิ่มขึ้น ห้าพัน กว่าเปอร์เซ็นต์ รายที่สามก็มีเก้า
มีหกเอง
เซลล์นะฮะมีมีมีหกเซลล์นะครับ แล้วก็เพิ่มเป็น สี่ร้อยห้าสิบสอง
อืม
อัตราการเพิ่ม เจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นี่คือสถิติโลกนะฮะ
อาจารย์ อ่า
ครับ
ซึ่งอันนี้ทำให้อาจารย์ได้รางวัลใช่ไหมฮะ
อันนี้ก็ทำให้เราได้รับรางวัลจาก เอ็น ไอ เอ National Innovation Agency สถาบันนวัตกรรมสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสุขภาพของผู้ป่วยติดเชื้อ เอช ไอ วี ที่ที่เป็นผลิตภัณฑ์แห่งชาติ
แต่อย่างไรก็ตามอาจารย์
ครับ
เวลาอาจารย์จัดงานนะครับ
ครับ
อาจารย์ไปเชิญคนที่แม่ออนที่ดอยสะเก็ดที่สารภีมาด้วยนะครับ
ครับ
และอาจารย์ก็เอารางวัลของอาจารย์เนี่ยนะครับทำแท่นสวยๆ
อือฮึ
แล้ววางอยู่บนแท่นนั้น
อือฮึ
นะครับแล้วอาจารย์ก็ทำบอร์ดนิทรรศการ
อืม
อยู่รอบงาน
อือฮึ
ให้คนเหล่านั้นเนี่ยให้เขารู้ว่าผลลัพธ์ที่เขาได้ตรงนี้กระบวนการเนี่ยมันมีไอ้เซลล์ทีพิฆาตยังไง
อืม
มันทำงานยังไง
อืม
นะครับและถ้าเขาเหล่านั้นเนี่ยจะร่วมมือกับอาจารย์ยอมให้ติดภาพเขาแล้วมี
ครับ
quotation อะไรบางอย่างว่าให้เขาพูดว่าตอนนั้นผมนึกว่าผมจะไปแล้วนี่ผมก็อยู่มาสี่ปีแล้วนะหรือบอกว่าตอนนั้นเนี่ยญาติญาติก็ไม่สบายใจกันทั่วหน้าตอนนี้ก็รู้สึกสบายใจกันแล้วอาจารย์ทำอย่างเงี้ยมันจะเป็นอะไรที่น่าทึ่งมากเลยนะ
ครับ อืม อือฮึ ครับ ครับ คือจริงๆต้องเรียนอาจารย์ว่าผมอยากทำตัวสั่นละ เพียงแต่ว่าเราต้องผมต้องระมัดระวังเกี่ยวกับการใช้บ้านแกด้าให้เป็นประโยชน์ในการ พี อาร์ ของเราเพราะเริ่มต้นตั้งแต่เราไป
ไม่คือสื่อมวลชนจะไปหรือไม่ไปก็ช่างอาจารย์
ครับ เริ่มต้นที่ไปก็คือด้วยเจตนาที่ไปช่วยเขา
ไม่อาจารย์ทำเพื่อคนเหล่านั้นอันนี้ไม่ได้พูดถึงเรื่อง
ครับ ครับ
พี อาร์ ของอาจารย์เลยนะ
ครับ
ทำให้คนเหล่านั้นเขาได้รู้สึกว่าเขาได้ฉลองความสำเร็จชีวิตเขา
ครับ ครับ
อาจารย์ไม่ต้องเชิญสื่อมวลชนไปถาเชิญเดี๋ยวเขาจะว่าอาจารย์
ครั้บ
พี อาร์
ใช่ครับ
อาจารย์ก็จัดงานแค่ตรงนั้น
อืม
แล้วคนที่ไปตรงนั้นก็คือญาติพี่น้องของเขาเท่านั้นเอง
อืมครับ ครับ
ที่จะได้ไปเรียนรู้ว่า
ดีมากเลย
คนของเขาได้คุณภาพชีวิตกลับคืนมาด้วยกระบวนการอันใด
ครับอาจารย์ที่บ้านแกด้าเนี่ย มันเป็นภาพที่ไปทีไรนะฮะ น้ำตาผมจะซึมทุกครั้งเลย
นั่นไง
กลับมาไม่ด้วยความปิติทุกครั้งเลย ผมต่อชีวิตผมได้ได้ไปเรื่อยๆทุกครั้ง
เพราะว่าตรงนี้เราต้องถือว่าเขาเป็นคนที่ร่วมชะตากรรมเดียวกันแต่บัดนี้ชะตากรรมของเขาพลิกฟื้นแล้ว
ครับ ครับ มีอยู่รายหนึ่งนะครับอาจารย์ เข้ามาเพิ่งเข้ามาเดือนแรก ด้วย ด้วยไวรัสที่หนึ่งหมื่น หนึ่งล้านกับ เก้าหมื่น เซลล์นะครับหนึ่ง หนึ่งล้านเก้าหมื่นก๊อปปี้ แล้วก็ ซี ดี โฟร์ ภูมิคุ้มกันอยู่ที่ เก้าสิบสี่ ภายในหนึ่งเดือนนะครับ ซี ดี โฟร์ ของเขาเพิ่มขึ้นเป็น สามร้อย กว่า
อืม
เป็นอัตราการเพิ่มขึ้น สองร้อยแปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วขณะที่ไวรัสจากล้านเก้าหมื่นเนี่ยเหลือ แปดร้อยห้าสิบ ก๊อปปี้
อืม
เป็นอัตราการลด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อาจารย์
อ่า
ในหนึ่งเดือนนะครับ เพราะฉะนั้นผมว่า record ตรงนี้มันเป็นเรื่องที่น่าภูมิใจมาก
record เหล่านี้ควรอยู่ในบอร์ดเทศกาลของอาจารย์ในการจัดงานวันนั้นนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ ครับ ครับ
นี่แหละค่ะชีวิตของคนเรานะคะอย่าได้ยอมแพ้กับอะไรที่เกิดขึ้นในชีวิตเพราะเราไม่รู้ว่าวันใดวันหนึ่งวิทยาการก้าวหน้านั้นจะสามารถช่วยเราได้ถ้าหากว่าเราสิ้นหวังตั้งแต่วันนี้แล้วถ้าเกิดเพียงอีกสามเดือนสี่เดือนเกิดอะไรดีๆขึ้นมาแล้วเราจะเสียใจนะครับ